สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ flywithcream Channel นะคะ วันนี้พี่ครีมจะมาไขข้อสงสัยสำหรับน้องๆ หลายๆ คนที่ชอบถามว่า พี่ครีมได้เมล rejoin แต่ทำไมพี่ไม่กลับไปบินทั้งๆที่เป็น Air Emirates อะบินสวยๆ รายได้เกือบแสนเป็นแสนแล้วด้วย <laughs> คือทำไมพี่ไม่กลับวันนี้นะคะ พี่จะมาไขข้อข้องใจทุกเรื่องนะคะ นั่นก็คือจ้าแล้วอันดับแรกเลยหนึ่งนะคะ ก็คือว่าพี่ครีมอะเปิดบริษัทแล้ว นั่นก็คือหนึ่งโรงเรียนสอนแอร์สอนภาษา แต่ตอนนี้เราจะอัปเกรดเป็น Arab Asian Hospitality School ก็คือเราไม่ได้ทำแค่การบินแล้วเนาะคือพี่อยากส่งงานโรงแรมมาด้วยนะคะ ช่วงหลังถ้าใครสังเกตตามอินสตาแกรมก็คือเราส่งน้องไปเรียนแล้วก็ไป train แล้วก็ทำงานที่โรงแรมไม่ว่าจะเป็น Atlantis Marriott แล้วก็คือ Accor ในตะวันออกกลาง คือพี่เป็นคนส่งน้องไปเองไปทำงาน ก็คือน้องเรียนที่สถาบันด้วย แล้วก็ไปทำงานที่นู่น รวมไปถึงต่อยอด private jet เพราะว่าพี่ครีมอะดีล private jet ที่นู่น และข้อที่ สอง ก็คือเรือยอชต์เรือยอชต์พี่เป็นหุ้นส่วนอยู่แล้วที่ดูไบนะคะ แล้วก็จะมีบริษัททัวร์และบริษัทเรือยอชต์อยู่ออฟฟิศเดียวกันก็คือดูไบมารีนาพลาซ่านะคะ ถ้าใครอยู่ดูไบก็โอเคพิมพ์ไปหาพนักงานคนไทยพี่ได้ <laughs> แบบแวะไป say hi หรืออยากไปเป็น partner อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ข้อที่ สาม ค่ะทุกคนก็คือธุรกิจหลักๆ เอาอาหรับมาเที่ยวที่ประเทศไทย รักษาตัว medical wellness ด้วยค่ะ แล้วก็ถามว่าสอนแอร์ยังสอนอยู่ไหม สอนอยู่นะทุกคน ก็คือพี่อยากจะสอนคอร์ส Wings นะคะ แต่ว่าเราจะมีอาจารย์ในสถาบันก็คือมีอาจารย์ต่างชาติหลากหลาย และสถาบันของพี่ครีมอ่ะแล้วก็ได้มาตรฐานนะคะ ก็คือ Cambridge University นะคะ แล้วก็คือในทุกหลักสูตร เราจะใช้ตามแบบของ Cambridge เลย แล้วก็อาจารย์ที่สอนก็ได้มาตรฐานสากลด้วยนะคะ อาจารย์ที่เราอ่ะคัดมาแล้ว แล้วก็ต้องได้ใบ cert จบการสอนของ Cambridge CELTA หรือไม่ก็ TEFL เท่านั้น อันนี้คือจุดขายของสถาบันพี่ครีม ซึ่งสอนกลุ่มเล็กมาก ห้า คนก็สอน หนึ่ง คนก็สอนทุกคน อันนั้นอ่ะคือความ specialize ของ flywithcream Academy เราไม่ได้เน้นสอน mass เพราะว่าพี่เขาเข้าใจเด็กว่าเราไม่สามารถที่จะ keep ลูกค้าทุกคนหรือว่า keep เด็กทุกคนได้ถูกไหมคะ เพราะว่าเราก็ไม่สามารถที่จะไปทำตรงใจใครหลาย ๆ คนได้ ตอนนี้ที่เห็นหายจากหน้ากล้องไปเลย เพราะว่าทำงานหนักมากไม่ไม่ได้มีเวลาขนาดนั้น เพราะว่าพี่ต้องบินไปไปกลับกลับประเทศไทย แล้วก็บินไปกลับดูไบแล้วก็มีซาอุดิด้วย <laughs> มันก็เลยจะเป็นประมาณนี้ มันก็จะเป็นคนละไลฟ์สไตล์กันนะคะ ตอนที่เป็นลูกเรือถามว่ามันสบายไหมมันก็สบาย มันก็อยู่ในแบบ comfort zone เนอะไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเยอะ แต่เนี้ยพี่ต้องมารับผิดชอบตัวพี่เองพนักงานพี่ด้วย แล้วก็ธุรกิจหลักของพี่นะคะ ค่ะอาชีพแอร์นะคะ จริง ๆ ที่น้องเห็นว่าเออพี่มาทำทัวร์ตะวันออกกลางอะเพราะว่าพี่อะสังเกตจากลูกค้าอาหรับในแต่ละเที่ยวบินว่าคุณมาทำอะไร ก็คือเราจะมีช่วงที่เราสามารถ chit chat กับลูกค้าได้ใช่ไหมคะเราก็อาจจะเข้าไปคุยกับเขาเป็น personal ว่าไม่ได้ไม่ใช่แบบเป็นแนวแบบ personal อะไรเงี้ยก็คือเหมือนชวนคุยเล่นนะคะให้เขาไม่เหงาอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะบอกเลยโอเค I มาเนี่ย I อะมารักษาตัวที่นี่โรงพยาบาลนี้คลินิกนี้อะไรเงี้ยเขาจะพูดเลย แล้วบางคนเขาก็จะชอบมาถามลูกเรือว่าแนะนำที่เที่ยวให้ฉันหน่อยว่าเออฉันควรไปที่ไหนดีไปกินข้าวที่ไหนดี ซึ่งอันเนี้ยค่ะพี่ก็เลยจับจุดได้จากการที่เราแบบ detail กับลูกค้า เราถึงมาต่อยอดธุรกิจตรงนี้ได้นะคะ ใช่กับตะวันออกกลางค่ะ